เทวดาประจำตัวของคุณมีอะไรอยากจะบอก จริงๆก็นานแล้วนะที่อาจารย์ไม่ได้เปิดไพ่ เกี่ยวกับเทวดาประจำตัวนะ คิดว่าเป็นเดือนๆหรือหรือหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะมาลองวันนี้แล้วกันนะคะสำหรับผู้ที่เจอคลิปนี้นะ อาจารย์จะสื่อ ให้ไพ่สื่อเนาะ ถึงเทวดาประจำตัวของคุณนะ ว่าท่านอยากจะมาบอกอยากจะมาสื่ออะไรดีกว่านะคะ มาดูซิอาจารย์จะเลือกไพ่ให้สามใบนะ มาดูซิว่าเทวดาประจำตัวของคุณนั้นมีอะไรอยากจะบอก อ่า ก่อนจะไปฟังคำทำนายตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิให้ดีนะ แล้วก็ อย่าลืมแชร์น้อมรับคำทำนายด้วยนะ ถ้าคุณคิดว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณ และคุณอยากจะน้อมรับคำทำนายนี้นะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ไพ่ใบแรก เทวดาประจำตัวของคุณปกปักรักษาคุณมากๆ ใสสะอาด ซื่อ บริสุทธิ์ แต่แข็งแกร่ง แต่ปกป้อง แสดงว่า จะบอกว่าเทวดาประจำตัวของคุณอะเป็นทั้ง เป็น เป็นเขาเรียกว่า เหมือนเป็นองครักษ์แล้วกัน นะคะ เหมือนมีสัญญิงสัญญาเป็นองครักษ์ปกป้องคุณ ด้วยพลังงานที่ บริสุทธิ์ ปกป้องด้วยพลังงานของบุญ เพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าคนที่เจอคลิปนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว คุณมีบุญที่จะสื่อถึงเทวดาประจำตัวของคุณ นะคะ แล้วก็เทวดาประจำตัวของคุณนี้ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นใยและค่อนข้างที่จะพึงพอใจในตัวคุณมากๆด้วยความรัก แล้วก็ปกป้องคุณอย่างจริงจังเลยนะ ไม่ยอมให้สิ่งที่ไม่ดีอัปมงคลเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะสูญเสียเพื่อนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของคุณทีละนิดทีละนิดทีละนิด คุณจะมีเซนส์เกี่ยวกับเรื่องคน มาก อาทิเช่น คนคนนี้เป็นคน คิดกับคุณแบบไม่ดี คุณจะรู้เลยว่า เอ้ย คนนี้ต้องคิดอะไรไม่ดีกับเราแน่นอน เพราะว่าคุณมีเซนส์เกี่ยวกับเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับคน คนนี้จะมาในรูปแบบ ของสิ่งที่ไม่ดีกับคุณอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกได้เลย เพราะว่าเทวดาประจำตัวของคุณปกปักรักษาคุณจากคนที่ไม่ดี เพราะท่านไม่ต้องการให้คุณนั้นมีมลทิน หรือพบเจอคนไม่ดี หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ พบคนพาล พาลไปหาผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าอาจารย์พูดสุภาษิตถูกไหมนะ แต่ว่า คนที่ไม่ดีน่ะ จะอยู่ใกล้คุณไม่ไม่ได้อะมันจะต้องออกไปจากชีวิตของคุณทีละนิดทีละนิด คุณจะเลิกคบเพื่อนแย่ๆออกไปทีละนิดทีละนิดทีละคนทีละคน บางคนเพื่อนน้อยมาก อย่าว่าแต่เราคัดสรรเลย แม้แต่ เทวดาประจำตัวของคุณก็ช่วยคัดสรรคนไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตของคุณ นะคะ ว้าว เกี่ยวกับเรื่องของความ สุขที่ยิ่งใหญ่ เทวดาประจำตัวของคุณนั้น พร้อมที่จะมอบความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆให้กับคุณนะ คุณเป็นคนที่มีพลังบุญเยอะจังเลยอะ อย่าอย่าลดละเรื่องการทำบุญนะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับ อะไรนะเขาเรียกเวลาเราทำบุญตักบาตรนะคะ ดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ หรือ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีดอกไม้ นะคะ หรือ เปลี่ยนน้ำหิ้งพระ ก็มีดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ อย่าลดละ แล้วก็อย่าลืมนะเกี่ยวกับดอกไม้ เพราะว่าคุณถูกชะตากับดอกไม้ที่มันที่เป็นดอกไม้สด นะคะ ดอกไม้สีสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าพลังงานของความสวยงาม พลังงานของกลิ่นหอมธรรมชาติ น่ารักมากเทวดาประจำตัวของคุณนี่คือดูกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักมากเลยเนาะต้องดูแบบปกป้องคุ้มครอง แล้วก็เลือกคัดสรรสิ่งที่ดีมาให้ แล้วก็ ชอบรักสวยรักงาม อาจจะเป็นนางฟ้านั่นแหละ นางฟ้าผู้แข็งแกร่งอะไรประมาณเนี้ยที่ดูแลคุณอยู่นะคะ ไพ่ใบสุดท้าย อาจารย์ร้องกรีดไม่ได้ แต่อยากจะกรีดมาก ไพ่เก้าเหรียญ เทวดาประจำตัวของคุณขนลุกว่ะอาจารย์ก็ขนลุก อาจารย์จะรับไว้ด้วยเช่นกันเนาะ เงินน่ะ สมบัติ สมบัติเงินทอง บ้านที่ดิน เงินเงินเงินทั้งนั้นเลย อภิมหาสมบัติเลยที่คุณจะได้รับ เทวดาประจำตัวของคุณจะให้คุณ นะคะ ท่านแบบ มากเลยอ่ะ จะมาด้วยโชคลาภหรือจะมาด้วยแบบ คุณจะไปจับธุรกิจอะไรที่มันปัง หรือคุณจะไปได้ คนรัก จะได้สามีจะได้ภรรยาที่แบบมีฐานะหรือหนุนดวงให้ประสบความสำเร็จ เทวดาประจำตัวของคุณน่ารักมาก ปกป้องคุ้มครองให้แต่สิ่งสวยงาม และก็ให้เรื่องการเงินที่มั่นคงมั่งคั่งมากๆอ่ะ อย่าลดละในการทำบุญการปฏิบัติและอุทิศให้เทวดาประจำตัวของคุณนะ โอ้ยขนลุกมากๆ เพราะอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญชอบกรวดน้ำให้เทวดาประจำตัวอยู่แล้ว แล้วก็รักเทวดาประจำตัวมากๆ คุณรักท่านท่านรักคุณ เกื้อหนุนหนุนนำกันและกัน ทั้งเรื่องของ เงินทอง ทั้งเรื่องของ ผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น อย่าฝืน เพื่อนคนไหนไม่ดี คนไหนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต อย่าฝืนที่จะเก็บพวกเขาไว้ อย่าฝืนเลย ปล่อยพวกเขาไปเถอะ เพราะว่า ดวงของคุณนั้นต้องเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้น ต้องเจอกับคนที่พลังบุญเท่านั้น คนที่แย่ๆ คนที่ไม่ดีเอาเปรียบ เข้าใกล้คุณไม่ได้ คบกับคุณได้ไม่นาน เพราะว่ายังไงคุณก็ คุณจะไม่แบบ อาจจะสงสารนะว่าคุณเป็นคนที่สงสาร แต่คุณทำบุญกับคนแย่ๆไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นคนทำบุญคนไม่ขึ้นนะ ทำบุญกับคนขึ้น แต่ไม่ใช่กับคนที่ แย่ๆ แค่นั้นเองเลือกนะคะ เพราะว่าคุณเองก็มีเซนส์อยู่แล้วว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง คุณเชื่อมั่นตัวเอง คุณให้เกียรติตัวเอง ก็เท่ากับว่าคุณเชื่อมั่นเทวดาประจำตัวของคุณ และคุณก็เขาเรียกว่าคุณก็เคารพเทวดาประจำตัวของคุณด้วยเช่นกัน อาจารย์ฝากไว้กับคำทำนายนี้ที่แบบ ขนลุกมากๆ และก็อาจารย์ก็ขอรับไว้เช่นกัน และน้อมรับคำทำนายค่ะ